เคยได้ยินไหมว่าการที่มีคนเรียกชื่อในตอนกลางคืน แล้วก็มีคนบอกว่าอย่าขานรับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ควรตอบกลับ นี่คือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อนี้ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก รวมถึงบ้านเราเอง มีความเชื่อว่าช่วงกลางคืนเป็นเวลาที่โลกวิญญาณใกล้ชิดกับโลกของเรามากที่สุด วิญญาณหรือภูตผีอาจพยายามเรียกชื่อของเรา เพื่อดึงวิญญาณออกจากร่าง แล้วถ้าหากขานรับล่ะ การขานรับก็อาจจะหมายถึงการยอมรับและเปิดโอกาสให้วิญญาณนั้น มีอิทธิพลหรือเข้ามาครอบครองร่างของเราได้ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าการขานรับเสียงจากสิ่งที่มองไม่เห็น อาจทำให้เราพบกับอันตรายหรือโชคร้าย เพราะเราได้ตอบรับสิ่งที่ไม่ดีนั้นแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ ที่จะพาคุณเดินทางสู่โลกแห่งความลึกลับและความน่ากลัว ทั้งเรื่องราวของภูตผี วิญญาณ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ที่จะทำให้คุณต้องหันมองหลังทุกครั้งที่ได้ยินเสียงแปลกๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องของเสียงเรียกในตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ย ผมได้รับมอบหมายให้ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วซึ่งสถานที่ทำงานนั้นน่ะเก่ามาก เขาก็จะมีบ้านพักให้หนึ่งหลังนะครับสำหรับพักอาศัย ซึ่งบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านเก่า ก็น้อยคนนะครับที่จะพักอยู่ในบ้านพักที่เขาจัดให้นะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนทำงานก็จะเป็นคนในพื้นที่ เขาก็จะมีบ้านอยู่ข้างนอกสถานที่ทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่คนที่พักอยู่ในที่ทำงาน ซึ่งบ้านพักของผมเนี่ยที่เขาจัดให้เนี่ยก็เป็นบ้านพักเดี่ยวนะครับ แต่ก็จะอยู่ห่างจากบ้านพักของคนอื่นๆ ก็ค่อนข้างไกลนะครับ 400-500 เมตร แล้วหลังที่ผมอยู่เนี่ยเป็นบ้านพักเรียงกันอยู่ 5 หลัง แต่ก็ไม่มีใครอยู่เลย มีผมอยู่แค่หลังเดียวนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็พาครอบครัวไปอยู่ด้วย สถานที่ทำงานของผมเนี่ยก็จะมีคน ร่วมทำงานด้วยเนี่ยก็ประมาณ 100 คนนะครับ แต่ว่าคนที่พักอยู่ด้านในจริงๆก็มีอยู่ประมาณสัก 20-30 คน ลักษณะบ้านพักก็จะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ2ชั้น ผมก็นอนอยู่ชั้นบน ซึ่งหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างแบบเก่าครับแบบไม้ที่เป็นบานพับครับ มีอยู่วันหนึ่ง เวลาประมาณ 5 ทุ่มเกือบๆเที่ยงคืนนะครับผมกับแฟนก็ยังไม่ได้นอนหรอกครับ ดูทีวีกันอยู่ อยู่ๆก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับมีคนมาเรียก พร้อมกับเสียงเคาะบ้านนะครับ เรียกชื่อผมเลยนะครับ ผม คิดเลยว่าเอ้า ด้วยระยะเวลาแล้วก็ ความรีบหรือเสียงเรียกหรือ การเรียกแบบรีบร้อนแบบนั้นเนี่ย ไม่ได้คิดว่าจะเป็นในเรื่องของภูตผีปีศาจหรือการปล่อยของปล่อยอะไรนะครับณขณะนั้นเนี่ยผมกับแฟนได้ยินเนี่ยคือทั้งคู่ได้ยินเหมือนกันเลยนะครับว่ามีคนเรียก ผมเนี่ยคิดในใจเลยว่าโอ้โหเวลานี้เนี่ยต้องเกิดเรื่องอะไรสักอย่างที่ไม่ดีกับ คนในที่ทำงานแน่ๆเขาถึงมาเรียกเรา ผมเนี่ยก็เลยต้องรีบนะครับ รีบขานรับก่อนเลย ได้ยินเสียงเคาะประตูหลังจากที่ขานรับก็ยังมีเสียงเคาะประตูเบาๆอยู่นะครับแต่ว่าเสียงตะโกนเรียกชื่อเนี่ย ได้ยินชัดมาก ก็เลยต้องรีบเปิดหน้าต่างออกไป ปรากฏว่าเปิดหน้าต่างออกไปเนี่ยไม่เห็นใครเลยซึ่ง หน้าต่างเนี่ยมันก็จะตรงกับประตูด้านหน้าบ้านพอดีนะครับพอเปิดออกไปแล้วมอง ผมก็ยังเรียกอีกนะครับว่าใครครับมีอะไรหรือเปล่าใครครับ ไม่มีใครตอบรับ ผมก็ยังคุยกับแฟนผมว่าเอ้า เมื่อกี้มีคนเรียกได้ยินไหมบอกได้ยินได้ยินชัดเลย ผมก็ยังไม่มั่นใจพอปิดหน้าต่างผมก็เลยเดินลงไปชั้นล่างนะครับ เปิดไฟทั้งบ้านเลย เปิดประตูออกไป ถามหาอีกเอ๊ะ เมื่อกี้ใครเรียกครับมีอะไรหรือเปล่า ผมก็ยังไม่เอะใจอะไรก็เลยเอ๊ะสงสัยเราทั้งคู่อาจจะ หูฝาดไปหรือเปล่า ที่ได้ยินเสียงคนเรียกนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร พอถึงเวลาก็พากัน หลับครับ ตื่นเช้าขึ้นมา ปรากฏว่า ในดวงตาข้างขวาของผมครับ ซึ่งไม่มีอาการเจ็บอาการป่วยหรือระคายเคืองหรืออะไรแม้แต่น้อยนะครับไม่มีเส้นเลือดฝอยบางๆหรืออะไรก็ แต่กลับมีจุดสีแดงนะครับจุดสีแดงอยู่ตรงตาสีขาวซึ่งผมเนี่ยไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แล้วตลอดทั้งชีวิต เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ครั้งเดียวที่เกิดขึ้นกับผมนะครับเกิดจุดสีแดงอยู่ในตาขาว ผมก็ถามแฟนว่าเอ้าเห็นลองดูซินี่อะไรเนี่ย แปลกๆแฟนผมก็ถามว่า เอ๊ะเคืองตาไหมเจ็บตาปวดตาหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเนี่ยอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเอ๊ะงง ก็เลยนึกขึ้นได้และนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์กลางคืนขึ้นก็เลยคุยกันว่า หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเมื่อคืนหรือเปล่า ตอนนั้นก็เริ่มหวั่นใจ ชักไม่ค่อยมั่นใจ นึกถึงคำโบราณที่เขาเคย พูดแล้วก็เคยเล่ากันไว้ว่า ถ้ามีเสียงเรียกในตอนกลางคืนเนี่ยอย่าขานรับหรืออะไรต่างๆก็เลยไปลองเปิดค้นหาใน Google ในเรื่องของจุด สีแดงที่ตา ก็มี หลายเรื่องหลายราวที่มีคนเคยลงไว้นะครับ เช้าทีนี้พอถึงตอนเช้าเนี่ย ผมก็ไปที่ทำงานก็เลยลองสอบถามกับ ผู้อาวุโสในที่ทำงานครับ ก็มีท่านหนึ่งแนะนำว่าให้ไปหา พระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวผมเองก็เคยไปกราบท่านมาแล้ว ตอนเที่ยงก็เลย เดินทางไปที่วัดเลยครับไปหาท่านพระอาจารย์ ก็เล่าเหตุการณ์ให้ทาง ท่านพระอาจารย์ฟัง ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่านั่นแหละ เมื่อคืน เป็นวันที่เขาปล่อยของกันเป็นวันที่เขา เอาสิ่งของชั่วร้ายออกจากร่าง เรียกอีกอย่างก็คือลมเพลมพัด จากนั้นท่านพระอาจารย์ก็ทำพิธีให้นะครับ ทั้งในเรื่องของการสวดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายพรมน้ำมนต์ครับตามพิธีการของท่านพระอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่า นี่ยังดีนะโชคดีที่ดวงยังแข็งนะครับ เป็นแค่จุดในตาสีแดงดีที่ไม่ป่วยไข้หรือเจ็บมากกว่านี้นะครับ หลังจากนั้นก็ลาท่านพระอาจารย์แล้วก็กลับไปทำงานตามปกติครับ สิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ เพียงวันเดียวนะครับ ข้ามคืนเดียว อีกวันหนึ่ง ผมตื่นเช้ามาเนี่ย สีแดงจุดสีแดงๆที่อยู่ในตา หายไปเฉยเลยครับ ว่าก็ว่าเป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันนะครับมาแบบไม่เจ็บไม่ปวด แล้วก็หายไปแบบไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ ซึ่ง ผมคงเข้าใจแล้วว่าก็คงจะเหมือนที่ท่านพระอาจารย์บอกนะครับว่า เป็นลมเพลมพัด เป็นสิ่งชั่วร้ายสิ่งของที่เขาปล่อยออกมาในวันปล่อยของนะครับแล้วเกิดว่า เผอิญเราเนี่ยไปขานรับหรือตอบรับสิ่งนั้นนะครับก็เลยเข้าที่ตัว แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ครั้งนี้ผมไม่ได้เจ็บหรือป่วย อะไรมากเป็นเพียงจุดแดงๆในตาเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ได้ไปพบพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ ได้ทันนะครับ ได้ทำพิธีกรรมรดน้ำมนต์แล้วก็ไล่ของออกไป ก็ นี่คือประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งที่ผมได้พบได้เจอมา และก็ได้มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆได้ยินเสียงเรียกชื่อตอนกลางคืน ก็อย่าขานรับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวท่านเองนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เคยพบเคยประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ก็สามารถ ทักทายแล้วก็ส่งข้อความ หรือทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพื่อจะได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคราวต่อไปครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องราวที่เช่นเดียวกับเราพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ